ชีวิตคือการเดินทาง ตื่นเช้ามาพ่อก็ได้ข่าวพ่อเสีย เราต้องเดินทางมาดัลลัสอีก
มาเซอร์ไพรส์หลานชายจบ high school
เยอะมากเลยยืนรอกระเป๋า ไม่รู้มาทางไหนสองช่องนี้ คนเยอะ
นอนด้วยกันแล้ว กำลังจะไป graduate หลานชายไปรับ ใบประกาศนียบัตร จบ high school เขาก็จะห้ามเอาพวกกระเป๋าที่มันปิดมิดชิด ให้ใช้แบบว่าพวก clear color ก็คือแบบกระเป๋าที่เขาเห็นข้างใน ง่ายๆ แบบเนี้ย ให้ใช้กระเป๋าแบบนี้เข้าไป เพราะว่าเป็นการป้องกัน อาชญากรรมประมาณนี้ค่ะ เมื่อวานตื่นขึ้นมาตอนตี 4กำลังจะเดินทางมาหาพี่สาว ก็พอดีได้ข่าวพ่อของเราเองเสียชีวิตนะคะ ก็ แยกกันตามๆกันเลย เพราะว่าเราเพิ่งกลับไปเมืองไทยเมื่อสัก2 เดือนที่แล้ว แล้วก็ พ่อก็ลุกขึ้นมาอาการดีหมดทุกอย่าง ก็ตอนนี้พ่อของเราก็เสียแล้วก็ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะทำพิธีกันที่เท็กซัสค่ะ เพราะว่า ทาง บ้านพ่อก็น้องสาวคนละแม่เขาก็ทำพิธีเขา ส่วนเดี๋ยวเราก็จะทำพิธีทางนี้ให้พ่อค่ะ เพราะว่าเราบินกลับกันไม่ได้ เพราะว่าเพิ่งจะกลับมากัน แล้วก็มันไม่มีตั๋วที่แบบว่าจองได้เร็วๆ ตั๋วเร็วๆมันก็จะแพงมากก็ จะเป็นพรุ่งนี้ค่ะ ไป ทำกันที่วัด บุตรวนารามค่ะ ที่ฟอร์ตเวิร์ธค่ะ ก็รัฐ เท็กซัสค่ะ รถ ติดมากอ่ะ พวกการแสดง ศิลปะอะไรต่างๆเขาก็จะมาจัดกันที่นี่ นักเรียน600กว่า เดินกันหัวแดง
ใส่เป็นทีมเลยไหม
เดินกันหัวแดง
ลูกสาวตัวเอง
ทุกหัวใจ ตรงไปที่เดียวกัน คนเยอะมากอ่ะ
พี่สาวเน้นใส่เสื้อสีจัดจ้านเพื่อให้ลูกชายได้เห็นง่ายๆค่ะ คนรวมๆแล้วเป็นพันเหมือนกันนะคะ
ข้างล่างคนเพียบ รถเยอะมาก ทางเข้า ของเราไปฝั่งนู้น สองคนพี่น้อง
ลุงกับป้าของอาเจก็มาค่ะ
แล้วก็มี
นี่แหละค่ะลุงกับป้าของอาเจเขา
มีญาติพ่อเขา มีญาติอาเจ
ก็พิธีกำลังจะเริ่มแล้วค่ะ
ตอนนี้ก็ พิธีกำลังเริ่มเขาก็จะเชิญเด็กๆเข้ามา ทุกคน เดินเข้ามาสองฝั่งเลย จะนั่งประมาณแถบนี้ หาไม่เจอ
มองหาหลานชายค่ะชื่ออาเจ
นี่ไง อาเจ ไม่เห็น อาเจ He not see us.
เป็นเรื่องปกติที่เราจะตะโกนเรียกชื่อหลานชายค่ะเพราะว่าทุกคนเขาก็ทำกัน
Tell her. Yeah.
ซึ่งอาเจเองก็พยายามมองหาพวกเราค่ะ
มองหาแตนแตน Yes, one more, one more.
ไอหลานก็มองหาพวกเรา ลุงก็เรียกหาหลานตลกมากๆเลยค่ะ
เขาไม่เห็นแต่มันไม่เห็น แต่นิชาติ แตนแตนจะโบกมือเด้
ในที่สุดก็เห็นแล้วค่ะ <laughs> โบกมือกัน ถ้าเป็นที่เมืองไทยการจบม.6 หรือ high school ก็เป็นแค่ธรรมดามาก แต่ที่เมืองนอกเนี่ย ทุกคนน่ะกว่าจะจบผ่านชีวิตช่วงวัยรุ่นมาได้เนี่ย แล้วจบม.6 เนี่ย ถือว่าเป็นการยากมาก เขาก็จะให้ความสำคัญกับ
ทุกคนก็
graduate ของ high school มาก ๆ เลยค่ะ
ครอบครัวก็พยายามจะตะโกนเรียกชื่อนะเหมือนอย่างของหลานเราเราก็ตะโกนเรียกชื่อกัน
อันนี้จากที่ถามคุณชายสามีมานะคะ เสื้อสีชมพูนี่ก็พี่สาวเต่าแล้วก็ถัดไปเป็นลุงกับป้าของหลานค่ะ เริ่มแล้วก็จะร้องเพลงประจำชาติค่ะ จากนั้นเขาก็จะชื่นชมนักเรียนที่เรียนเก่งที่สุดติดอันดับประจำชั้นค่ะ ให้ออกมาพูดค่ะ ตามด้วยผู้อำนวยการใหญ่ของโรงเรียนค่ะ จากนั้นทุกคนก็จะเริ่มต่อแถวไปยืนรอรับใบประกาศนียบัตรค่ะ
Germany, Luna Lagoda.
เขาก็จะเดินเข้าไปใต้อัฒจันทร์ที่เรานั่งเนี่ยค่ะ แล้วก็เดี๋ยวจะไปโผล่อีกทางหนึ่ง
And now we present the men.
ก็จะมีเด็กที่รับชุดแรก พวกนี้ก็จะเป็นเด็กพิเศษ จากนั้นก็เขาก็จะเริ่มเรียก ตั้งแต่หมายเลขที่1ไปจนสุดท้าย ตามอักษร A B C ถึง
Hector Aguilar Jr.
Z บรรยากาศรอบๆก็สนุกมาก เวลาเขา
Sarah Beth Sullivan Cooper.
กล่าวชื่อใครขึ้นมา ญาติพี่น้องก็จะตะโกนขานรับกัน สนุกจริงๆ
Madison William Mason Penn Cotton. Jake
คนที่เห็นที่กำลังรับ นี่ก็คือแฟนของหลานชาย
Juliana Olivia Castaneda.
เป็นแฟนของอาเจนแล้วล่ะค่ะ This is RJ girlfriend.
Wesley Marie Earhart. Amina. Aiden J. Shakira. Tyler Jacob Arden.
ใกล้แล้ว
Jean Martin. Nathaniel Joseph Martin.
ใกล้แล้วใกล้แถวอาเจแล้ว เขาจะเรียกตามตัวอักษร A B C D ถึง Z
Michaela. Jada. Sky Renee Claudia.
ไอแสบใกล้แล้ว
Amaya Ragsdale. Michael Jesse Rangel Jr.
ยังไงก็ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง ติ๊ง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 ให้เต๋าเวอจิเนีย Family ด้วยนะคะ
Alexander Reese.
ลุกแล้วลุกแล้วอาเจลุกแล้ว
CJ Joseph Rodriguez. Ethan Moses Rodriguez.
อาเจ มองเลย
นี่ก็อีกคนหนึ่งเป็นเพื่อนของอาเจค่ะ เพื่อนสนิทเขา
Mason Lee Ross.
อันนี้เพื่อนอาเจดิมอสเพื่อนสนิท
Eden Zuriel
มองไม่เห็นเห็นแต่ข้างหลัง
มาแล้วอาเจทำสัญลักษณ์ส่งมือให้พ่อด้วย ซึ่งเสียไปแล้วพ่อเขา ตรงนี้เป็นภาพด้านหน้าค่ะ
Sydney Renee Christina Urbina.
ส่วนอันนี้เป็นภาพมุมด้านหลังค่ะ
Ricky Dalton Turner.
ริกกี้ดอลตันเทอร์เนอร์ได้ยินเสียงลุงตะโกนเสียงดังลั่นเลยค่ะ
Sydney Renee
ถ้าไอ้อ้วนนี่มาก็โผล่แล้วเนี่ย
Walters. Cole Gregory Walters. Jake Ryan Walters.
พี่อาย
Micah Walton.
ชัด
Shayla
เป็นอันว่ารับเป็นที่เรียบร้อย ไม่มองกล้องสักอันเลยพี่สาวกูอะ
Kyle J.
พูดแต่นั่งเล่นมือถืออยู่อะเออ
Lindell. Maurice Sema Yami.
นี่เขาก็ปิดท้ายด้วย
Number 16, Alan Leanne.
นี่ก็จะเป็นเด็กเรียนเก่ง 20 อันดับ
Number 14, Caitlin Thun Lee.
หลังจากที่ทำพิธีเสร็จเรียบร้อยแล้วทุกคนก็จะเดินออกไปยืนรอที่หน้าตึกที่ทางที่เราเข้ามาค่ะ เสร็จพิธีด้านในเราก็จะออกมายืนรอพวกเด็กๆเพื่อทำการถ่ายรูปเก็บเป็นที่ระลึกกันค่ะ ขอบอกว่าแดดร้อนจนไหม้เลยค่ะ
ตอนนี้เขาก็ออกมาถ่ายรูปกัน ลุงกับป้าก็กำลังแสดงความยินดี ลุงกับป้าเป็นญาติของฝ่ายพ่อ จบแล้ว เดี๋ยวเรียนต่อมหาลัย
You probably see your dad. He doesn't have it. Hey, sticks out.
นี่ก็จะเป็นครอบครัวของแฟนอาเจ 17-18 เด็กที่นี่มีแฟนถือเป็นเรื่องปกติค่ะ พ่อของแฟนอาเจ
Oh, look. Raj, look what they did. They done that.
นี่แม่แฟนอาเจ แล้วก็พี่สาวแฟน
Where's my uncle, my aunt, my other aunt.
คนนี้แหละค่ะที่เป็นแฟนอาเจ
นี่อาเจนกับแฟนเขา พี่สาวกับพี่เขย
Okay, there.
เนี่ย
Get a picture.
How are you?
I'm all right.
พี่โมมาแล้ว
พี่สาวมาไม่ทันเห็นน้องรับใบประกาศข้างในค่ะ เพราะว่ารถติดมาก
พี่สาวร้องไห้ มาไม่ทันน้อง
Your aunt did a good tape of it.
เนี่ย
หลานสาวกับหลานเขยของเต๋าเองค่ะ เขามีร้านอาหารเป็นร้านอาหารญี่ปุ่นในตัวเมืองดัลลัสค่ะ ของรัฐเท็กซัส ก็มีกันแค่สองคนพี่น้องเท่านั้นค่ะ พ่อเสียไปเมื่อ 6 ปีที่แล้ว หัวใจวายค่ะ นั่งหลับไปเฉยๆกลางบ้านเลยค่ะ
อ้าว hold on วิดีโอวิดีโอ
Well, you've been out here longer than me, so.
อาเจ๊อย่าทำซองหาย
ขอบคุณที่ติดตามนะคะ Thank you so much to support me.